ดูโตขึ้นบ้างไหม อยากแต่งให้มันดูโตบ้างอะ คือเสียงแหบนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานไข้38ค่ะ ไข้38เพราะภูเมืองเล่นน้ำเย็นมากทุกคนแบบเล่นน้ำเย็นมากจริงๆแล้วดูแผลพี่เกดเขาไลฟ์นะ ได้แผลมาคือหกขล้มค่ะแผลนี้รู้ตัวแผลนี้คือหกขล้มแบบปึกลงไปเลยสองข้างแล้วมือก็เป็นแผลเหมือนกัน คือสนุกเกิน ถ้ารู้ดูโตแล้วนั่งล่ะ แล้วก็ทุกคนน้ำหนักหนูลดลงไปแบบ ลงไปประมาณ 4-5 โลแล้วอะ เพราะว่าซ้อมเต้นเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวด้วยอะ จริงคือสงกรานต์หรือไปลบคือเข่าอย่างขาตรงอุ้ยทุกคนมันเขียวแล้วอะอยากให้ทุกคนเห็นอะแบบนะ นี่ทุกคนมันเขียวอะ <laughs> อายฉันเพิ่งมาเห็นอ่ะ ดูสิ อยากเห็น เต้นเพลง Kiss Me เต้นไปแล้วไงแฟนมีปีที่แล้วเราต้องมีแบบสับเปลี่ยนกันบ้าง ก็แฟนมีตขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากแฟนมีตด้วยนะคะทุกคนปีสุดท้ายแหละ แกมีเรื่อง <laughs> การงานสงกรานต์ หนูก็อยากจะรู้เหมือนกัน คือถ้าใครถามหนูไม่สามารถตอบได้เลยแต่แผลที่แขนหายแหละ คือแบบอาบน้ำแล้วแบบฮะนี่มันคือมาจากไหนหรอ มาจากไหนเนี่ย ฝึกรู้มือยังครับน้องขวัญสอนหนูแล้วค่ะแต่มันไม่เข้าหัวหนูเลย หนูพยายามแล้วนะ คือรอยช้ำมันไม่น่าคือเอาจริงป่ะหนูแบบว่ามีความโรคจิตนิดๆชอบดูแบบรอยช้ำอะ ชอบดูให้มันแบบ คือไม่เคยเห็นมันเขียวขนาดเนี้ย แต่ว่าชอบแบบคือมันเขียวมาก เขียวแล้วก็ข้างในก็เป็นจุดแบบจุดม่วงม่วงอะไรเงี้ย เจ็บคอมาก เมื่อวานก็เลยแปะเจลคูไป3 อันแล้วก็กินยาไปแล้วก็นอน ดูมือเราไม่เป็นไร <laughs> มาดูใจพี่ด้วยนะใจพี่ช้ำทำไมล่ะคะ แฟนมีทำไมล่ะคะ เอามาถึงจุดที่ <laughs> มันไม่ใช่ข้อขาพับนะมันเป็นตรงขาแต่มันแค่ใกล้ตรงแบบข้อพับเฉยๆสวัสดีจ้า อย่าไปกดให้มันช้ำไม่ได้กดแต่แค่แบบชอบดูอะไรเงี้ยไม่คือตอนแรกอะทริปวันที่15ทุกคนขอเกริ่นก่อนว่ามีเด็กหออีกมากมายที่ตอนแรกลงชื่อว่าจะไปแต่ไม่ไปหนึ่งในนั้นมีน้องขวัญค่ะ โทรไปฮัลโหล ลงมายัง หนูปวดท้องไม่ไปแล้ว ก็เลยมีแค่หนูกับเหมย แฟนมีตประมาณกี่ชั่วโมง คิดว่าประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ คือเขาไม่ให้เกิน2ป่ะ คือในตารางมันเหมือนแบบเลิก2 ทุ่มนี้มั้ง ใช่แล้วก็หนูจะอ๋อกะจะทำอันนั้นยังไม่ได้ถามเลยว่าแบบอันนี้ได้ไหม คือถ้าสมมติว่าใครได้มานะคะ หนูจะเป็น special thank ให้ คือตอนแรกคิดอยู่ว่าจะทำการ์ดขอบคุณอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาอนุญาตให้แค่เป็นแบบ pattern เดียวกัน แล้วก็ไม่ให้ลงชื่อ จะให้เป็นเขียนแบบ birthday fan meet birthday มีนอะไรเงี้ย แต่จะไม่ให้เขียนว่ามีนจริงๆ ก็เลยแบบว่าคิดอยู่ว่า แล้วถ้าสมมติว่าเราย้ายมาทำในแอป I am แบบว่าวาดรูปให้หรือเป็น special thank ให้แบบเป็นคนคนอะไรเงี้ยได้ไหม ซึ่งยังไม่ได้ถาม แต่คิดว่าน่าจะได้มั้งก็เหมือน special thank แต่ว่าอันนั้นคือเขาปาไง ก็เลยยังไม่ทราบเดี๋ยวจะทำกันนะคะ ป่วยเพราะฝนกันช้ำไม่ใช่ป่วยเพราะเล่นน้ำค่ะ เพราะว่าหนูเล่นน้ำตั้งแต่บ่ายจนถึงเที่ยงคืน <laughs> ใช่หนูอยู่เล่นน้ำตั้งแต่บ่ายถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็เลย แต่หนูเล่นแค่2 วันเองวันที่ฝนตกอ่ะไม่เป็นไรเลยตื่นมา แบบไม่ได้สระผมด้วยนะ ตื่นมาก็ไม่เป็นไร น่าจะยากจริง ก็ถ้าสมมติว่ามันทำแบบวาดรูปให้ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นการ์ดขอบคุณเป็น pattern เดียวกันอะไรเงี้ยจริง คือเหมยสุดไม่เท่าเจนะ เจเล่นทุกวัน ไม่ลงชื่อเท่ากับเข้าทางจัดให้ fan meet มีอะไรใหม่ๆ มี member หน้าใหม่ๆอะค่ะ มีจริงๆ มีน้องขวัญ มีน้องแชมเปื่อยแบบฉ่ำโดนปะแป้งไหม คือไม่เหลือแบบปะแล้วปะอีกอะ ปะจนแบบล้างรอบที่ร้าน แต่สนุกดี สนุกดี แล้วก็เราปะแป้งเด็กๆกับสาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เราถามก่อนนะ เราอยู่บนกระบะไง เราจะถามว่าแบบขอปะแป้งได้ไหมคะ คือถ้าเป็นคนสวยอะทุกคน ไม่ใช่คนสวย คือถ้าเป็นผู้หญิงอะเขาอะแบบอนุญาตหมดเลย เขาแบบว่าได้เลยค่ะ คือทุกคนแบบ แล้วมีพี่คนหนึ่งที่เขาเหมือนแบบว่า ก็อยู่ข้างๆรถกันใช่ปะ แล้วก็เหมือน <coughs> แบบว่า เหมือนเจเริ่มแบบว่า เออขอปะแป้งได้ไหมคะ แบบว่าโตแล้ว เขาแบบอายุเหมือนจะ42แล้วมั้ง แต่ดูแบบสาวมากอะไรเงี้ย ก็แบบ เออ พวกหนูก็ปะแป้งใช่ปะ แล้วทีนี้ เหมือนผู้ชายแบบแก๊งผู้ชายรถข้างๆอ่ะ คือแบบขอปะแป้งเขาบอก อ๋อไม่ต้องค่ะมีแล้ว คือรู้เลยว่า รู้เลยนะคะว่า แต่มีนะ เจอแฟนคลับเข้ามาแบบจะปะแป้งอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เฮ้ย คือมันสั่งน้ำมูกไปเยอะมากไม่ไหวเลย ชอบเลยดีถูก ถ้าเขาบอกไม่เล่นก็ไม่ปะไงคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีส่วนใหญ่แบบ ส่วนใหญ่ทุกคนก็ปะ เนี่ย <laughs> จริง สนุกค่ะรู้สึกว่าสงกรานต์ปีนี้สนุกดีคือปีก่อนๆมันต่างไว้ใช่ไหม ก็คือปีที่จำได้คือปี ที่เล่นกับแฟนคลับเล่นตอนสองไม่ใช่เล่นตอนซันเซ อีกปีหนึ่งคือตอนเล่นกับพี่ฟอร์ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ชอบหมดเลยชอบทั้ง3 ปีแล้วถ้าเขาบอกไม่โสด ก็เรื่องของเขาหมายถึงว่าไง คือรู้เลยชอบจริงค่ะ แค่เป็นผู้หญิงก็สวยทุกคนแหละค่ะนึกว่าสงกรานต์จะเห็นหมอฟิล์มไม่เห็นไม่เห็นคือคิดถูกนะที่ไม่ไปกรุงเทพอะแล้วก็อยู่นี่แล้วก็ เล่นสงกรานต์ที่นี่เพราะได้เจอเพื่อนเยอะมาก แล้วก็ได้เล่นกับน้องในวง นี่เป็นครั้งแรกนะที่เล่นกับน้องในวงอะ ปีหน้าต้อง comeback ไปเล่นกับ ปีหน้าหนูยังเรียนไม่จบเลยอะปีหน้าหนูยังต้องฝึกงานที่นี่อยู่ก็น่าจะยังอยู่ที่นี่ปีหนึ่งอย่างน้อยก็แบบหางานไปก่อนหาแบบที่ตั้งรกรากไปก่อน ก็คงแบบเที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละค่ะ โอ้ยน้ำมูกไหลไม่มีทิชชู่อะ ไม่มีทิชชู่ ถ้าฮูมาปะแป้งให้อยู่แล้ว ให้เหรอสิคะ เขาเล่าไปแล้ว <laughs> อันนี้คุยกับใคร คนเยอะมากคนทำหมอเรื่อง เยอะจริง แต่หนูไปอ่ะหนูไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเลย เอ้ยแต่ว่าไปวันที่ไปเมย่าไงไปข้างหน้าตรงที่เขาแบบรีมิกเพลงก็ดี ใช่ครับ <sighs> เจ็บคอ เป็นไงทุกคนวันนี้เกม Pop Up Live สนุกไหมคะคือตอนที่อัดไว้อะหนูชอบมากหนูชอบเล่นมากสนุก แบบว่ามันเป็นเกมที่เรายังไม่เคยเล่นไง ตั้งแต่5 ทุ่มตั้งแต่เที่ยงถึง5 ทุ่มเก่งเกิน คือเราแบบไม่ไหว คือถ้าเด็กกว่านี้อาจจะเล่นได้แต่แบบ ไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังป่วยเลย ไม่แต่น้ำมันเย็นจริงๆคือแล้วยิ่งเป็นคนขี้หนาวใช่ปะก็แบบสั่นสั่นเป็นชั่วโมงอะสั่นแบบ สั่นจนแบบเขาเลิกเล่นอะ แบบอ่ะสนุกนะสนุกใช่ไหมสนุกมาก <laughs> เล่นเกมด้วยเหรอฉัน ก็ลองมาวันที่22ดูนะคะว่าจะมีหรือเปล่า โมเมนต์อะ โมเมนต์อะไรเอ่ย ไม่ใช่อะ ถ้าหนูอยากปะแป้งพี่ไม่ให้ปะนี่ห้าม ถ้าหนูอยากปะแป้งพี่ไม่ให้ปะนี่ห้าม อะไรนะ ถ้าหนูอยากปะแป้งพี่ ไม่ให้ปะ สรุปให้ปะหรือไม่ให้ปะ คือตอนแรกก็จะไม่เล่นอย่างที่บอก แต่ว่าพอเราเห็นเพื่อน เรา มีแรงจูงใจ เราแบบ อยากไปเล่น เขาบอกว่าแฟนมีตจะมีโมเมนต์ขวัญมีนไหม ไม่มีค่ะ ขวัญเป็นลูกนะคะ
จริงอย่าเลย
เอ้ย หรือถ้าอยากเห็นโมเมนต์ก็ แฟนมีตนะคะ ไม่ก็ยูเนียนนะคะ ซึ่งยูเนียนถามว่ารู้แล้วหรอ มีเซนส์อะไรก็ยังไม่รู้ค่ะ แต่พูดไปก่อน เป็นการล่อซื้อนะคะ พูดไปก่อน อะไรคือชวนขวัญ เอาขวัญเล่าหรอ ว่าชวนขวัญตั้งแต่ปีก่อน
อืม
เล่าหรอว่าพี่ชวนตั้งแต่ ปีก่อน
ตั้งแต่ฮะตั้งแต่อะไรนะ
มาขึ้นแฟนมีตให้อ่ะ แบบขอมาขึ้นตั้งแต่ปีก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใช่ คือหนูเล็งไว้แหละ นี่แหละ นี่แหละ คนนี้แหละ มาเลย ตัดบทชัก ใช่ จะ100ที่แล้วค่ะทุกคน ปีที่แล้ว120ใช่ปะ ปีที่แล้ว120ปีนี้ไม่มีขนมนะคะทุกคน แบบไม่ไหวจริงๆ ข้าวยากหมากแพงอะเนาะ ทำดีครับ อยู่แล้วครับ แล้วคุณจะมาไหมครับ การที่คุณพูดแบบเนี้ย การที่คุณพูดแบบนี้แล้วคุณจะมาหรือเปล่าครับ ปีนี้ขอแบบ122ได้ปะละอายุ หรือว่าจะ222ก็ไม่ติด ปี115หรอ เมื่อเช้าหนูเข้าไปดูมัน170เองนะ แบบว่า170ที่ส่งเอาอะ มันมีที่นั่ง272นี่ เราเจอยูเนียนได้ครับ แฟนมีท็อปไหม ไม่สปอย ไม่บอก ไม่บอกก็ต้องมาครับ หิวอาอยากกิน อยากเลี้ยงแมวอ่ะ คือหนูเข้าไปดูที่ทุกคนพูดเกี่ยวกับแผ่นดินไหวหมดเลยอะ แบบ member ตอนที่ซ้อมอะ ทุกคนระทึกขวัญสุดๆถ้าน้องขวัญเป็นลูกมินเชิญน้องขวัญเรียกพี่ว่าทวดได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นหนูฝากนะคะ งั้นหนูฝากน้องรุ่น3ไว้ด้วยเลยนะคะ อย่าเพิ่งจากกันไปไหน ฝากรุ่น4ด้วยเลย อย่าเพิ่งห่างหายกันไป แล้วถ้าโซเอามีเซอร์ไพรส์ ขอให้มันโซเอาก่อนแล้วกันนะ <laughs> ซื้อตั้งแต่3นาทีแรกเยี่ยมยอด พี่ลองเสียงแมวได้ หนูมีหางเหมือนแมวแล้วกันค่ะ น่าจะจัดตอนวันที่12เป็นลิงอะ คือในการที่เราจะจองอะทุกคนมันต้อง plan คือเราต้องไปคุยกับครูไว้แบบ นานมาก แล้วก็ จริงๆอะตอนแรกอะ26 27ไม่ได้มี stage มีอย่างแบบเขาบอกว่าล็อกคิวอย่างอื่น ก็เลยไม่ได้จัดเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ หนูก็เลย ต้องเลือกวันนี้ เอ้ยต้องเลือกวันที่22คือเราไม่สามารถแบบ เอ้ยเอาวันนี้ไม่ได้ คือบางทีมันชน นะจ๊ะ ได้ค่ะจะรับฝากของขวัญอย่างดี แล้วเหมือนแบบว่าวันนั้นมันจบงานสงกรานต์ใช่ปะแล้ว คือ member จะชอบลืมของแล้วพี่เออาก็จะถ่ายไป อันนี้ของใคร แล้วขวัญก็ตอบว่าของขวัญค่ะ แล้วพี่เออาก็บอกว่าของขวัญของใคร
คือแบบ ว่าแล้ว
แล้วพี่ทีมงานก็อีกคนก็บอก ไม่ใช่น้องหมายถึงว่าเอาของขวัญให้ใคร แต่ว่า มันมีเต็ม200ไม่ค่ะมัน272ค่ะ รอซื้อสาววาย ก็ถ้าใครมาวันที่22นะคะ ก็จะมีทั้งหมดกี่คน22นะคะทุกคนไหว้ละ บ๊ายบาย